น้องเดี๋ยวจะให้เอฟ
เพื่อนเชนก็มา
ซี ได้ชมกันนะเบื้องหลังของสาวปานในการถ่ายคลิปนะ
ผมก็อายุอันเนี้ยนะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องช่างพงผ่านเลาะเนาะเช้านี้นะก็อยู่กับสาวปานนะแล้วก็ย่าหนิงนะพี่น้องเนี่ยสาวสวยไม่น่าเรียกย่า เอฟ ซี บอกเอามาดูมาดูเบื้องหลัง
สวัสดีค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะนี่นะคะก็มาตามนัดนะคะที่ เอฟ ซี เรียกร้องมานะคะเรียกร้องมาเนาะค่ะก็วันนี้เป็นวันศุกร์เนาะวันศุกร์ที่ยี่สิบสองเนาะยี่สิบสองมีนาใช่ไหมมีนาเดือนที่แล้วบอกเดือนผิดบอกวันผิด
ใช่ใช่
เอฟ ซีสรุปแล้วเดือนไหนสาวปาน
ใช่ <laughs>
บอกเดือนผิดยี่สิบสองมีนานะคะหวยลาววันนี้นะคะวัน
อันนี้ก็เคย
ก่อนเขาขึ้นคลิปเขาก็มา
ศุกร์เนาะ
เคย
มาตามเคยตามนัดเหมือนเดิมนะคะ
ส่องนะพี่น้องนะ มาส่องเลขที่ใบไม้นะแต่เราตาไม่ดีเราก็ไม่เห็นเนาะนี่
ฝากไว้ด้วยนะคะ ก็เป็นสายพันธุ์สายใหม่นะคะ โทรศัพท์สาวปาน
มาส่องส่อง
ส่องส่องต้นสะดือ
ส่องแล้วมันเห็นบ่พี่น้อง
สะดือนะคะมานะคะ เอฟ ซี ขอมานะคะโอ้โหทำไมเหมือนเลขที่อยากเห็นจังเลย
เราตาไม่เป็นเลขนะ
โอ
แอบ้ดูแอบดูแล้ว
เมื่อคืนนี้ฝันเด้
เนี่ยเบื้องหลังเขานี
ฝันว่า
โอ้ยฝันว่าจะไปประกวดนางสาวไทยไม่ใช่นางสาวไทยไปประกวดนางงาม
่เขาถามย่าหนิงแล้วพี่น้อง
เหรอ
ไปประกวดนางงามแล้วได้ที่หนึ่ง
เราก็มาส่องเลขเหมือนสาวปานบ้าง
โอ
ป้
้
ว่าเราจะได้ไหม
าตกสร้างขึ้นสร้างฝันคอยแล้วมันขึ้นหลายคอยจะถือเลขบ่เนาะ
จ้ะ
หรือยังไงเนาะ
เนาะ
อืมแล้วก็ว่าคิดว่านะความเชื่อเนาะก็คือว่าเราก็คิดว่าจะถูกนั่นแหละเราถึง
จ้ะ
อ่า
มาดูทางนี้โดนแดด
คิดว่าในใจคิดว่าเข้านะ
จ้ะ
อ่าแล้วก็ฝันดีด้วยตื่นมาโอ้ตาก็กระตุกกระตุกเนี่ยพร้อมเด้
อืม
ว้ายคือแล้วมือนี้คือแล้ว
กระตุกข้างไหน
เหมือนเดิมข้างที่เคย
พาดผักหวานพี่น้อง
อ่าจะมีสองตัวคือจะเป็นสองหกกับสองสองนะคะอ่าจะเป็นสองตัว
เยอะมาก
แล้วก็ตัวรองนะคะตัวรองก็จะมีสองตัวนะคะ
ต้นน้อยๆนะ
เป็นแปดหกแปดสองนะคะเป็นสองตัว
แต่ดก แล้วก็เป็นเบื้องหลังของ
ฉะนั้นนะคะ
สาวปานนะครับการถ่ายคลิปเนาะ
เราก็จะต้องกลับไว้นะคะนี่นะคะ
เราเอาตามนี้เนาะ
จะมีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์ก็แล้วแต่สาวปาน
อยู่ที่ เนาะอยู่ที่เราเนาะ
จะอยู่ที่เราอืมแล้วแต่เราจะคิดเอานะเราจะคิดเอา
ชอบสองสอง
สาวปานนะ
นะ อืม
ฝันบ่
ฝัน
ถ้ารูดก็รูดสองเนาะถ้าจะรูดนะคะ
สาวปานบอกฝันดีนะพี่น้อง
จ้ะ
อ่าแต่ว่าของเราไม่มีไม่มีเยอะมีแค่นี้นะคะเราก็กลับเอานะคะ
จะมาฝากแตงไทย
แตงไทยโอ้โห
ไหนไหนย่าโชว์หน่อย
อ
ไม่รู้ว่ามันสุกหืรือยัง
ป๊า
มโอ้โหลูกบักใหญ่ป้
ดลูกบักใหญ่สาวปานเอามาฝาก
เดี๋ยวอะไรนะทำอะไรกินด้วยกันนั่นแหละแล้วแต่จะจะทำ
า แตงไทยเดี๋ยวทำแตงไทย
แตงไทย
อืม
กินให้มันสุกก่อนตอนนี้มันยังไม่สุก
เหรอยังไม่สุกบ่
ไม่หอมยังไม่สุกถ้ามันสุกมันต้องหอมแต่มันไม่หอม
เหรอ อืม
แตงไทยใส่ลอดช่องเนาะ
ก็ยังไม่สุก เออพรุ่งนี้พอดีเลย
นั่นแหละ
อืม
แตงไทยใส่ลอดช่องยันฉลอง
ฉลอง
ฉลองถูกหวย
เออ ฉลองย่านิงจะทำฉลองเลยพรุ่งนี้
ฉลองหวยพัฒนาเนาะ
ใช่
อืม ฉลองหวยพัฒนาพรุ่งนี้นะคะ
ฉลอง ค่ะ
ก็คือคิดว่ามั่นใจนะคะ ความมั่นใจของเราก็ คิดว่ายังไปถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะ ใช่ เห็นหลายคนก็บอกไปซื้ออ่ะมีท้ายตัวนั้นไหม
มันสีสวยเนาะ เอฟซีเนาะ แต่ว่า
ยังไปถูกรางวัลที่หนึ่งนี่หมายถึงว่าโชคลาภนะคะ
ไม่รู้ว่าสาวปานเขาดูยังไงนะหวย ที่ใบ
โชคลาภของคนนะคะ มันก็ แข่งกันไม่ได้เหมือนว่านั่นแหละค่ะ เวลาโชคมานะคะ
แย่ๆ
ทำยังไงยังไงก็ได้นะคะ
ไม่รู้เขาดูยังไง เอฟ ซีเห็นไหม
นอนอยู่เศร้าอยู่กับพ่อได้อยู่ได้กินน่ะนะเนาะ
เอฟ ซีเห็นบอกหนูด้วยนะคะ
แค่นั้นแหละ
เพราะว่า
นะคะก็ฝากไว้นะคะฝากไว้สำหรับวันลาวพัฒนาวันที่
หนูน่ะไม่เป็นหวย
ยี่สิบสอง มีนานะคะ ฝากไว้คือตัวเน้นของเราเลยนะคะ ก็คือสองหกนะคะ
ตัวนี้ลายๆก่อน
แล้วก็สองสองนะคะ ตัวเน้นตัวเด่นของเรานะคะ ถ้าเราจะเอาเอ่อก็เหมือนว่านะคะ คือเป็นตัวอ่าสี่หลักนะคะ สี่หลักล่างนะคะจะขอเน้นนะคะ ค่ะ ก็เป็น ตัวรองนะคะ ก็แปดหกแล้วก็แปดสองนะคะ เป็นแนวทางนะคะ โอเคนะคะแนวทางของเรานะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ
อ่ะก็เบื้องหลังของการถ่ายคลิปนะคะของสาวปานเนาะ
ขอบคุณนะคะ
ที่มาถ่ายคลิปกับย่าหนิงเนาะก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยนะช่อง YouTube มาทำคลิป โอ้คักคักคักมานี่เอาโหลดได้ อันเขาเรียกอะไรนะ
พญาแย่
พญาแย่ๆนี่เพิ่นก็มาถ่ายโหลดได้จ้ำใส่จ้ำใส่เลย
โอ้ยหัวปกเพิ่นต้องมีพญาแย่ๆได้
อืม
เพราะว่าตั้งแต่มีเข้ามาได้โชคตลอด เออ เขาไม่มีมาอยู่ในบ้านไม่ได้โชค
นี่ลูกมันก็สวย
นั่นแหละ
คลิปนี้สั้นๆพี่น้อง สวัสดีค่ะ